Every single day, I'm gonna make.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการไอเดียบ้านนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นโอกาสที่ดีเลยค่ะ ถ้ามีใครนะคะกำลังมีโครงการจะสร้างบ้าน หรือกำลังมองหาแบบบ้านนะคะ วันนี้ละค่ะไอเดียบ้านก็จะมีไอเดียดีๆมาฝากท่านผู้ชมนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปพบกับไอเดียดีๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอเดียบ้านได้ทำคลิปดีๆออกมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ไอเดียบ้านก็มีไอเดียในการสร้างบ้านแบบโมเดิร์นชั้นเดียวนะคะ วันนี้ค่ะ บ้านหลังนี้ที่เรานำมาฝากกันมาในงบหลักแสนเท่านั้นเองนะคะ อยู่ที่ 160,000 บาทค่ะ บ้านจะออกมาสวยขนาดไหน อย่ารอช้าเลยค่ะ ไปติดตามรับชมรีวิวนี้กันได้เลยค่ะ และสำหรับบ้านโมเดิร์นที่มีหลังคาเพิงหมาแหงนงบน้อยหลังนี้นะคะ ลักษณะของตัวบ้านค่ะ จะออกแบบเป็นบ้านพักอาศัย เป็นบ้านชั้นเดียวขนาดเล็กกระทัดรัดสไตล์โมเดิร์นนะคะ หลังคาจะเป็นแบบเพิงหมาแหงนแสนจะเรียบง่ายนะคะ รูปแบบก็จะเป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลายค่ะ เพราะว่าก่อสร้างได้ง่าย รวดเร็ว และช่วยประหยัดงบในการก่อสร้างนะคะ สำหรับขนาดของบ้านสวนหลังน้อยหลังนี้นะคะ ขนาดก็จะอยู่ที่ 4 คูณ 4 เมตรนะคะท่านผู้ชมเป็นหลังเล็กกระทัดรัดค่ะ มีระเบียงหน้าบ้านนะคะ ความยาวความกว้างจะอยู่ที่ 1.5 คูณ 2 เมตรค่ะ และสำหรับระเบียงข้างนะคะ ตัวนี้จะกว้างมาหน่อยค่ะ จะอยู่ที่ 3 คูณ 4 เมตรนะคะ รูปแบบของตัวบ้านนะคะ ก็จะเป็นทรงกล่องนะคะ และจะมีระเบียงด้านหน้าและด้านข้างค่ะ เพื่อเพิ่มให้ตัวบ้านเนี่ยดูกว้างขวางและก็ดูใหญ่ขึ้นนะคะ และสำหรับโดยรอบของตัวบ้านนะคะ ตรงนี้เจ้าของบ้านเนี่ยได้ออกแบบให้ไว้จัดสวนด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าสังเกตดูแล้วจะมีการต่อเติมสวนด้านข้างนะคะ แล้วก็จะเริ่มมีการวางต้นไม้ดอกไม้ตรงฐานของตัวบ้านแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะคะ ภายในบ้านจะออกแบบให้เป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะ เพดานจะค่อนข้างสูงค่ะ ตรงเพดานนะคะจะมีการติดไฟดาวไลน์ค่ะ หน้าต่างจะใช้เป็นหน้าต่างแบบกระจกนะคะ แล้วก็จะมีการติดมุ้งลวดอยู่ด้านในค่ะ สีที่ใช้นะคะ ทั้งภายนอกภายในค่ะ จะใช้ออกแนวเป็นโทนสีเทาละค่ะท่านผู้ชม และด้านในของตัวบ้านนะคะ ก็จะมีการปูกระเบื้องนะคะ เป็นกระเบื้องพื้นยางลายไม้ค่ะ ตรงนี้จะมีการติดตั้งเป็นผ้าม่านสีน้ำเงินนะคะ ถ้าดูจากลักษณะของบ้านแล้วนะคะ บ้านหลังนี้จะน่าอยู่มากๆเลยค่ะ เพราะว่าเจ้าของบ้านเนี่ยน่าจะชื่นชอบการทำสวนเอามากๆเลยนะคะ เพราะว่าแม้แต่ในห้องนะคะ ก็ยังมีต้นไม้วางเต็มไปหมดเลยค่ะ และมุมนี้นะคะจะเป็นระเบียงหน้าบ้านค่ะ เจ้าของบ้านก็ได้นำเอาชุดเก้าอี้หวายนะคะ มาวางไว้ต้อนรับแขกค่ะ และเห็นไหมล่ะคะท่านผู้ชมว่าเจ้าของบ้านชอบจัดสวนจริงๆด้วยค่ะ ตรงนี้มีสวนหย่อมแล้วก็มีชิงช้าด้วยนะคะ มีทั้งดอกไม้ต้นไม้หลากหลายเลยล่ะค่ะ และหน้าบ้านหลังนี้นะคะ เขียนว่าสวนป่านายอดมนุษย์ แสดงว่าบ้านหลังนี้นะคะ น่าจะเป็นบ้านรับรองเป็นบ้านสวน เอาไว้มาพักผ่อนของเจ้าของบ้านแน่ๆล่ะค่ะ และตรงนี้นะคะจะเป็นแบบแปลนของตัวบ้านค่ะ ถ้าว่าใครอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถแจ้งไอเดียบ้านได้ ไม่ว่าจะเป็นทาง LINE Official หรือว่าจะเป็นทางแฟนเพจ Facebook นะคะ สามารถทักไปได้เลยค่ะ และสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ใช้วัสดุอุปกรณ์ในการก่อสร้างทั้งหมดนะคะ งบประมาณอยู่ที่ 110,000 บาทค่ะ และมีค่ารับเหมาช่างนะคะ อยู่ที่ 50,000 บาทค่ะ รวมทั้งหมดนะคะ บ้านหลังนี้ใช้งบประมาณไปทั้งสิ้น 160,000 บาทนะคะ และไอเดียบ้านจะต้องขอขอบคุณที่มานะคะ จาก Facebook ของคุณ Print Shop ค่ะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะคะ และถ้าหากว่าท่านผู้ชมคนไหนนะคะ อยากจะแชร์ไอเดียบ้านของตัวเองให้กับเพื่อนๆ เพื่อเป็นแนวทางในการสร้างบ้านนะคะ สามารถติดต่อไอเดียบ้านมาได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง LINE Official หรือทาง Facebook นะคะ เดี๋ยวไอเดียบ้านจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างของตัวคลิปนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวบ้านโมเดิร์นเพิ่งมาแงนงบน้อยนะคะ ในราคางบ 160,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นไงสามารถพูดคุยกันใต้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ และไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ ไอเดียบ้านก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่มีฝันอยากจะมีบ้านนะคะ สักวันหนึ่งจะต้องเป็นของเราสู้ๆค่ะ และอย่างที่แจ้งไปนะคะ ทางไอเดียบ้านยังไม่ได้รับสร้างบ้านนะคะ เราเพียงแต่แชร์ให้กับท่านผู้ชมที่น่ารักนะคะ ได้ชมกันก่อนเท่านั้นเองค่ะ และราคาก่อสร้างที่ลงนะคะ ก็จะเป็นราคาจากเจ้าของบ้านเท่านั้น ในส่วนของราคาจริงอาจจะขึ้นอยู่กับการเลือกใช้วัสดุในการก่อสร้าง และค่าแรงของแต่ละพื้นที่นะคะ ดังนั้นแล้วค่ะ บ้านหลังนี้จึงไม่สามารถนำไปเป็นบรรทัดฐานในการสร้างบ้านหลังอื่นๆ ที่มีสภาพปัจจัยแตกต่างกันได้ค่ะ และก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอเดียบ้านด้วยนะคะ และสามารถติดตามไอเดียบ้านได้อีก 2 ช่องทางค่ะ นั่นก็คือทางแฟนเพจ Facebook และก็ทาง LINE Official นะคะ เดี๋ยวไอเดียบ้านจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างของตัวคลิปค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะไอเดียบ้านก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ